อันนี้คือแบบฝึกแรกๆเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีเจ้า ข้าพเจ้าชื่อจุลพรอินหอมหรือว่าแม่อ้อยนะเจ้า ซึ่งชุมชนของเราก็เป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงด้านหัตถกรรมเครื่องเงินมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ เครื่องเงินที่ขึ้นชื่อของเราเนี่ยก็คือพวกสลุงสลุงเงินนี่ก็คือขันเงินนะเจ้า ซึ่งเป็นเงินแท้แล้วก็มีลายดั้งเดิมด้วยนะ ซึ่งของเราแบ่งงานเป็นสองอย่างนะ จัดเป็นวิทยาลัยในวังสาขาจังหวัดเชียงใหม่ สลาสิหมูล้านนาขึ้นมานะเจ้า เพื่อเป็นการสืบสานงานหัตถกรรมเครื่องเงินโดยที่รับสมัครพระเณรที่เป็นสนใจงานหัตถศิลป์ต่างๆนะเจ้ารวมถึงบุคคลธรรมดาหลักสูตรของเรามีปีละครั้งหนึ่งนะคะงานแบ่งเป็นสองประเภทก็คือเครื่องประดับของใช้ที่เป็นเงินแท้แล้วก็ที่ทำจากแผ่นพับอลูมิเนียมโดยเจ้า ลายดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยมันจะมีลายอ่าลายดอกไผ่สิบสองราศีนะเจ้า สร้อยดอกหมากกับสร้อยหางนกยูงนะเจ้า ใบนี้แล้วแล้วแต่ยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างเราจะเป็นแต่อี กาสลองนะลูกเนาะอันนี้เป็นดอกอ่า ลักเล่ที่นางเอกเขาใส่นะเจ้าเราก็เลยทำมาช่วงนั้นก็ขายดีมาก อันนี้พี่ออมนะลูก
ดูแลวิสาหกิจชุมชนร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดั้งเดิม เปิดมาตั้งแต่แปดปีแล้วนะลูกนะ
จริงๆแล้วในชุมชนของเราอะตรงนี้จุดจุดตรงนี้เป็น center รวมสินค้าของคนในชุมชนที่ไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็นำมาฝากขายที่นี่ได้ จุดเด่นของที่นี่ก็จะมีเป็นพวกสลุง แต่ทีเนี้ยชาวบ้านก็เลยมีความคิดริเริ่มว่าอุ้ยเราทำเป็นเครื่องประดับ ทำเป็นภาชนะเป็นพวกถาดก็คือใส่ใส่ผลไม้ใส่ของไปวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเครื่องแต่งกายจะเป็นเข็มขัดนะคะ เป็นปิ่นทุกอย่างยกเว้นอันนี้เป็นเป็นเงินที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เก้าสิบสองจุดห้า หมดเลย นี่ก็เป็นกระเป๋าสามารถโชว์ใช้ได้อย่างหรูหรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวของชาวเขา
อ๋อ
คือชาวบ้านเองเขาก็มีความพัฒนาอยู่เรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะให้สินค้าเป็นที่ต้องการมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะรูปแบบมันก็จะแบบน่ารักขึ้นเนาะจากที่เอออาจจะเป็นแบบอ่าเป็น
อืม
สร้อยระยะ อันนี้ก็คือเป็นงานเก่าๆเนาะแต่เขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นกระเป๋ากิ๊บเก๋ใช่เป็นนิมอลใช่ค่ะ
ใช่ เป็นมินิมอล
อันนี้ก็จะกึ่งเป็นพวกดอกไม้เป็นกุหลาบเป็นดอกพิกุล แต่ก็จะมีอิงแนวแนวลวดลายดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ
อื
ตัวนี้ก็จะเรียกว่าผู้ห้อยเอว
ม
สำหรับแบบ
อืม
อ่าไม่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 ต้องเป็นเต็ม full option คือเป็นเข็มขัดถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเอามาเป็นกิ๊บเก๋ได้ก็คือห้อยมุ้งมิ้งได้
มีอันนี้ห้อยออกมาอืม
ก็ผมชื่อสลาดิเลกเนาะ
ตอกลายสมัยก่อนกับตอกสมัยปัจจุบันมันต่างกันเยอะไหมคะพ่อ
มันก็ต่างกันเยอะเนาะ ลายโบราณของพวกเครื่องเงินจริงๆนี่ ที่รักษาเก็บไว้อย่างนี้
เป็นบางครั้งบางคราวแต่ถ้าเป็นเงินนี่ส่วนมากนี่จะเป็น Jewelry
หน้าลายอะไรอย่างอยู่เหรอคะ
อ๋อ อันนี้เป็นสิบสองนักษัตริย์เจ้า
อันนี้คือลายแบบ
อันนี้คือลายพุตานี่โบราณเลย
ไม่ใช่ลายโบราณแต่ว่าลายลาย ลายโบราณนะคะอันนี้คือ
นี่พุตาน
พุทธา
อันนี้ลายลักษณะของพุตานประยุกต์แล้วนะคะเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นลายพื้นเมืองจริงๆเขาจะเป็นแค่นี้เลยเขาจะเป็นแค่ดอกกูด
อืม
นี่คือลักษณะของภาคเหนือ
อันนี้อะไรอะแม่
ชันค่ะ เวลาเราอ่ะเราจะทำให้มันนูนเราต้องลองไอ้นี่มันนิ่ม
ชาน